สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม และขออรุณสวัสดิ์เพราะตอนนี้ผมอัดคลิปตอนเช้า แล้ววันนี้ผมมีเรื่องใหญ่จะมาบอกทุกคน เป็นเรื่องที่กูตื่นเต้นมาก นั่นก็คือ Doors กำลังจะอัปเดตแล้ว โดยมีภาพ footage จากเกมนะครับ การอัปเดตครั้งนี้รับรองว่ามีตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์หรอกผมรู้อยู่แล้วแหละก็คือมีตัวหนึ่งนะครับ มาแน่นอน นะมันต้องมาแน่นอน หรือไม่ก็ทางเอลสเปซอาจจะเล่นมุกนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะครับ โอเคนะ เอาละครับ นี่แหละครับคุณผู้ชม ดูกันก่อน เปิดประตูห้องที่10นี่ห้องเปลี่ยนไป ไฟดับ โอเคลูดเกะเก็บตังค์ ช่วงนี้มีแต่คนบนกูไม่อัปเดตเฮ้ย ทำไมมันมีหลายประตูเฮ้ย12 13เป็นยังไงครับคุณผู้ชมหลังจากได้ดูคลิปไปแล้วคุณผู้ชมรู้สึกยังไงซึ่งเขาไม่ได้อัปเดตดอ2นะครับย้ำเป็นอัปเดตห้องโรงแรมอยู่นะครับยังอัปเดตห้องโรงแรมอยู่ให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับเวลาเราเล่นไปมันน่าจะมีอีก แบบว่าเพิ่มมินิเกมขึ้นมานะครับ อย่างที่เราสงสัยนะครับ คำถามแรกของ คลิปวิดีโอนี้ของผมเลยนะครับ ในช่วงตอนสุดท้าย นะฮะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับก็จะพบว่าประตูมันมีประตูที่12และประตูที่13นะฮะ คุณผู้ชมก็ต้องสังเกตอยู่นะครับว่าเฮ้ยเชี่ยประตูข้างๆอ่ะมันไม่ใช่ประตูที่พังเว้ยมันเป็นประตูที่สามารถเปิดไปได้อีกเพราะฉะนั้นมันจะมีประตูที่หลอกหรือไม่หลอกนะครับอาจจะเจอผีและไม่เจอผีซึ่งมีตัวใหม่แน่นอนมากกว่า2ตัวนะครับเท่าที่ผมคิดไว้นะครับและมันน่าจะมาแน่นอนโดยการอัปเดตครั้งนี้เป็นการอัปเดตในโรงแรม <laughs> โรงแรมนะเพิ่มเติมนะครับ และอย่างต่อมานะคุณผู้ชมตั้งแต่เราเปิดห้องมามันคือเป็นห้องใหม่หมดเลยเว้ย มันเหมือนเป็นโซนใหม่นะครับที่ปกติแล้วทางแบบเนี้ยที่เป็นรูปตัว L นะฮะให้เราเดินมันจะมีเก๊ะมันจะมีตู้มันจะมีอะไรซึ่งอันนี้ไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ไม้ขั้น ไม้กั้นเอาไว้แล้วมีกล่องนะครับเรายังไม่รู้ว่ามันสามารถหลบได้หรือเปล่าที่ หลายๆคนเคยเล่นดอ2ไปแล้วอ่ะมันมีที่หลบแบบเนี้ยเนี่ยมีกล่องเนี้ยแล้วก็หลบหลังกล่องนะไม่รู้ว่ามันจะหลบได้หรือเปล่าแต่ความคิดของผมนะครับมันหลบไม่ได้หรอกนะมันจะไปหลบผีตัวไหนได้วะไปนั่งเฉยๆและหลังจากนั้นพอเราเดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยๆยังไม่มีอะไรแปลกปลอมนะครับก็ยังมีกล่องข้างๆมันเป็นดูเป็นโรงแรมที่เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่ใช่โรงแรมเหรอโรงแรมมันยังเปิดอยู่หรือเปล่า โอเคหลังจากที่เขาเปิดประตูห้อง10มานะครับคุณผู้ชมครับคุณสังเกตอะไรไหมครับคุณผู้ชมใช่ครับทางด้านซ้ายนั้นคืออะไร ผมคิดว่านั่นคือเทียนครับ ใช่ มันคือเทียนและมันเรืองแสงอยู่ด้วยเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะอัปเดตไฟเพิ่มอีกมาอีกอันหนึ่งก็คือเทียนโดยเทียนมันน่าจะมีความสามารถพิเศษ <laughs> อันนี้เดาไปก่อนอันนี้เดาไปก่อนนะเรามโนไว้ก่อนนะหรือไม่ก็เป็นอย่างอื่นนะครับไม่ก็เป็นอย่างอื่นอาจจะเป็น เต้าหู้หลอด กินเพื่อชูกำลังอันนี้กูไปไกลแล้วที่สุดและอีกอย่างหนึ่งสังเกตที่ห้องนี้นะครับห้องนี้มันค่อนข้างกว้างมากๆนะมันอาจจะมีผีครับแล้ว ทาง L Space เห็นแต่คนหลบตู้ กูทำเตียงมาไม่ค่อยมีคนหลบเตียงนะครับคุณผู้ชมย้ำไม่ค่อยมีคนหลบเตียงเนื่องจากว่าเรามีห้องที่แบบว่าสามารถไปแอบแล้วมันมีมุมนะครับสมมติลัชมามันมีมุม แล้วเราแอบได้ นะครับหรือมีมุมอะไรก็ตามคือ พวกผีอ่ะมันจับเราไม่ได้นะครับก็คือถ้าเราแอบมุมมิดๆอ่ะ แล้วคราวเนี้ยทาง L Space เขาก็น่าจะให้เตียงที่เขาจะอัปเดตตอนเนี้ยให้มันมีประโยชน์มากขึ้นนะครับโดยถ้าพวกมึงไม่หลบกันอ่ะพวกมึงก็ตายครับเพราะว่า มันไม่มีมุมให้หลบแบบนั้นแล้วนะฮะอาจจะเป็นอย่างนั้นและต่อมาที่ผมค่อนข้างที่จะเบคชัวร์พอสมควรและแน่นอนพอสมควรว่าตัวนี้อาจจะมานะครับผมคิดไว้ว่า 70-30 นะเพราะว่า L Splash อาจจะใส่มาเพื่อ เป็นแบบว่า รำลึกว่าเฮ้ยมึงเดาตัวนี้ถูกนะแต่กูจะแก้ว่าไม่ใช่ตัวนี้แล้วกันนั่นคือเจ้าเดฟนะครับตัวสีฟ้าที่เป็นรูปนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรูปภาพที่เขามามันมักจะเอามาเป็นมีมเอามาเป็นแบบว่าที่ลึกนะครับว่าแบบเขามีแรงบันดาลใจอะไรนะฮะเลยเอามาใส่แต่ว่า 70-30 ครับตัวนี้ที่จะมานะฮะส่วนตัวอื่นกูว่ามาแน่นอนนะครับที่มันอยู่ หลังห้อง 12 13 เป็น gameplay อีกเกมหนึ่งที่เราจะได้เล่น และสังเกตว่าไฟมันดับแสดงว่าอาจจะบ่งบอกถึงลางร้ายนะครับแล้วคือผมสงสัยว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องเปิดแกะอย่างนี้ให้คนดูด้วย อ่ะคุณผู้ชมครับสังเกตไหมว่าทำไมต้องเปิด ผมคิดว่าของในแกะอาจจะมีผีครับ ใช่อาจจะมีผีอันนี้มโนไว้ก่อนทุกคน คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อ เรามาพูดคุยกันนะครับเรามาเดาว่าตัวใหม่มันจะมีอะไรมั่งผมคิดว่าอนาคตยังไงผีต้องมีในเกมอยู่แน่นอนนะเพราะฉะนั้น อาจจะต้องสังเกตนิดนึงก่อนกด เพราะว่าผมที่เป็นคนเล่นเกมมา ผมกดเก๊ะแบบรัวๆรัวๆเลยนะ เจอตีมอตตี้บ้าง ไม่เจอตีมอตตี้บ้าง แต่รอบนี้ ผมคิดว่าถ้าเขาเพิ่มผีเก๊ะสักตัวหนึ่งมา jump scare พวกคุณอ่ะ มันน่าจะเป็นอะไรที่epic พอสมควรเลยนะ แล้วอย่างสุดท้ายครับก็คือห้องนี้แหละครับ เป็นห้องมินิเกม แน่นอนครับว่าห้องเนี่ย คุณสังเกตนะครับ มีประตู 12 13 และมันมีประตูอีกข้างๆนะครับ ที่เป็นประตูธรรมดา ซึ่งผมคิดว่าเราต้องหา puzzle นะครับ ว่าเราต้องเข้าประตูที่ถูกต้องเท่านั้นนะ อันนี้ผมคิดไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรอดูว่ามันจะอัปเดตมาเป็นยังไงนะครับ เอาละถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และแชร์ไปยังสาวกที่เล่นเกม Doors กันด้วยนะ ถ้าเผื่อใครยังไม่รู้นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปวิเคราะห์เล็กน้อย มโนเล็กน้อยนะฮะ ไม่เล็กน้อยแล้วกู ก็ใครคิดว่าผีตัวใหม่มาเป็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ footage จาก Doors Roblox Horror Game นะครับ ก็คือคนสร้างนะครับ เขาได้ปล่อยออกมา ก็ตื่นเช้ามากวันนี้กูตื่นเต้นมาก กูตื่นเต้นจนเนื้อตัวสั่นบายบายจุยลุยตุยโอ้โอ้โอ้เวเวเวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนที่คุณจะไป คุณผู้ชมยังจำได้ไหมครับว่า Doors เนี่ย มันเคยมีการเผยภาพออกมาก็คือวันที่ 5 กันยายนนะครับ ซึ่งไม่ใช่อัปเดตดอชั้นที่ 2 หรือดอ2นะครับ ก็คือการอัปเดตในโรงแรม เพราะอะไรรู้ไหมครับ นี่ครับคือห้องที่เราสามารถแอบมุมได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำอย่างนี้แสดงว่าเราไม่สามารถแอบมุม หรือแอบผีได้แล้วนะครับ แบบแอบผีในห้องนะครับ อาจจะมีห้องนี้ด้วยนะ มีความเป็นไปได้ และถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ ห้องนี้จะแปลกๆกว่าเพื่อนก็คือมันมีรอยขีดข่วนนะครับ อาจจะมีไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ลอยอยู่